ทำไมมันหมุนติ้วติ้วอ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกและ เอฟ ซี ช่องแม่น้องเมย์สุผู้สุคนเนาะค่ะ เมื่อนี้มาเร็วเนาะค่ะเมื่อนี้มาเร็วงวดนี้ แม่น้องเมย์บ่ได้ไล่น้ำเพิ่นนะคะรอบที่แล้วแม่น้องเมย์ เมื่อนี้ก็จะมาไล่สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมได้รับฟังนะคะ ไปใส่หมดเนาะคือบ่ทันได้เข้ามาพอคน <laughs> เก่ง <laughs> เอฟ ซี ไปใส่เบิด สามเขาอยู่บ่คือยังบ่เห็น อันนั้นค่ะ เขามาเนาะค่ะโอ้ สวัสดีค่ะ จ้าเอามาแล้วผู้หนึ่ง <laughs> อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน คุณบรรจรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าแม่นว่าแม่นแม่น้องเมย์เว้าผู้เดียวเนาะค่ะ มีมียังมีโมมี เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะ คอยแต่ซองเบิง ว่าการแจ้งเตือนสิ เด้งตอนไหนเนาะค่ะสิได้มาให้กำลังแรงใจ แม่น้องเมย์ไลฟ์สดในมื้อนี้นะคะ การที่ไลฟ์สดบอกบุญในมื้อนี้ราคาสี เป็นปริศนาธรรมนะคะ ในมื้อนี้ ปริศนาธรรมนำโชคก็จะไปขอความเมตตาท่านพระอาจารย์เนาะค่ะ ขอตัวเลข
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี สมาชิกทุกท่านนะครับ
นะคะเพื่อไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ
ครับ
บรรยากาศก็ดีนะคะมื้อนี้
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับ
ถือว่าบ่แดดอากาศก็ดี
ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
ค่ะ แม่น้องเมย์ก็สิ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ไลฟ์สดให้รับชมว่า
ครับวันนี้
กิจกรรมทางวัดมีหยังนะคะ
ก็
ในมื้อนี้ก็สิมาบอกสิ่งดีๆ
มาไลฟ์สดให้ สมาชิกทุกท่านนะครับ
กับ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
ทาง วัดใหม่ชัยชนะนะครับพระอาจารย์โพธิโนนะครับ
ว่าแม่น้องเมย์ว่าแม่นเอฟ ซีแม่น้องเมย์ เศร้าติดตามเหรอยังยังยังอยู่เนาะค่ะยังอยู่
ไป
<laughs> อยู่เป็น
เป็นปริศนาธรรมนะครับในวันนี้นะครับ
อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะ เวลาไลฟ์สด ก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดแจ้งเตือนไว้เวลาแม่น้องเมย์ไลฟ์สดก็
อาจารย์นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ได้เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะสิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ
ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศดี
สวัสดีค่ะ
ไม่
นี่ไงกำลังไลฟ์สดคุณอยู่
มีแดดนะครับ
โอ้
เนี่ยเนี่ย
อากาศ
จ้า
นี่ผมก็ไลฟ์สดให้
ครึ้มนะครับ
อ๋อ
ไลฟ์สดให้ดูคนเดียว
อ๋อ
ให้เพื่อนผมดู
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพเป็นพันเอก
อ๋อจ้ะ
วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้ครับเป็น
ถูกได้ไหมเมื่อคืนเจ็ดศูนย์
ปริศนาธรรมนะครับ
เจ็ดศูนย์ได้ครับ
รอบรอบรอบวีเนาะ
ครับ
โอ้ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย
ขอให้
คุณยุพเลศร่วมอนุโมทนาบุญ
สองศูนย์ด้วย
ท่านนะครับได้รับ
อ๋อเก่งค่ะเก่ง ร่วมอนุโมทนาบุญมา
แต่ได้ได้ได้ตัวละเนี่ย
เมื่อวัน
บาทเดียว
หลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
<laughs> สะสมบุญ
ไล่ในเป็น
<laughs> นะคะ
วันนี้ก็มีงาน
แนวทาง
คุณยุพเลศ
ผมเลยจะมาทำบุญด้วยไง
ตัวเลข
ร่วมบุญมาหนึ่งร้อยบาท ขออนุโมทนาสาธุนะคะ
ก็
สำหรับ เอฟ
ไลฟ์สดให้
ซีที่ร่วมบุญพอดีเนาะค่ะมื้อนี้แม่น้องเมฆก็สิ
สมาชิกทุกท่านนะครับได้รับ บางท่านก็เห็นนะครับก็สามารถ
บอกบุญอยู่เนาะค่ะ
ดูย้อนหลังได้นะครับ
บอกบุญก็คือ เปิด
ตัวเลข
ร่วมบริจาคเนาะค่ะเพื่อซื้อ
ทาง
หลังคา
ที่สอนแม่น้องเมย์นะครับก็ไลฟ์
กุฏิ ท่านพระอาจารย์เนาะค่ะเพราะว่ากุฏิฝนตกมาหัวเนาะค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ท่านพระอาจารย์ เพราะว่าช่วงอันที่ลื้อมาเฮ็ดมันก็เป็น เป็นสังกะสีเก่าเนาะค่ะมันก็ชำรุดก็หัว
ก็
ท่านพระอาจารย์
พาทุกท่านนะครับพา
ลูกศิษย์ลูกหาก็เลย
สมาชิกทุกท่านนะครับมากราบไหว้ขอพร
อยาก เฮ็ดกุฏิเนาะค่ะมุงหลังคาให้ท่านพระอาจารย์ใหม่
องค์เจดีย์หลวงปู่พระทันตานะครับ
เดี๋ยวแม่น้องเมย์ก็สิบอกบุญเนาะค่ะบอกบุญ
ให้สมาชิกได้รับ
เอฟ ซี ผู้เข้ามารับชม
กราบไหว้ขอพรก่อนนะครับแล้วจะพาไป
อยู่ใน
ดูปริศนาธรรมนะครับ
ขณะนี้ก็คือผู้ใดอยากร่วมบุญผู้ที่มีโชคเนาะค่ะ
จากท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริยโนนะครับ
โชครายวันแต่ละมืออยากร่วมบุญก็สามารถโอนร่วมกับท่านพระอาจารย์ได้เนาะค่ะก็สิซื้อหลังคา
ผมก็ พักแป๊บนึงนะครับ
หลังคามุงกุฏิท่านใหม่เนาะค่ะเพราะว่า
กำลังก่อสร้างนะครับ
กุฏิหลังเก่ากับหลังคาหัวเนาะค่ะสำหรับ
ก็จะบอกบุญเหมือนเช่นเคยนะครั่บก่อน
พี ยุพเรศเนาะค่ะหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่ร่วมบุญมากอะสิ
กำลัง ก่อสร้างอยู่นะครับ
ข่าว
เลย
เอารวบรวมกันเนาะค่ะ
ไปนะครับผมไลฟ์สด
สักครู่หนึ่งนะครับให้สมาชิกทุกท่าน
ไปซื้อหลังคา อันนี้ก็ขอพรหลวงปู่ก่อนเนาะค่ะโอ้ยทิศสอนกับมาทายแต่แม่น้องเมย์
วันนี้แม่น้องเมย์กับช่องวัดใหม่นะครับผม ช่องวัด ช่องวัดใหม่ สวัสดีช่องวัดใหม่ สวัสดีครับโอ้สวัสดี
ครับ
เอฟ ซี นะครับวันนี้สามช่องนะครับ
อันนะคะ เห็นรอๆอยู่นั่นกับทิศสอนกับช่องวัดใหม่เนาะค่ะก่อนสิเข้าไปกราบพระอาจารย์ก็ขอขอพรเนาะค่ะขอพรหลวงปู่ก่อน
ขอพรหลวงปู่ก่อนนะครับเวลาเรายังเหลือเฟือนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ
ขอพรหลวงปู่ก่อนเนาะค่ะ เมื่อนี้บรรยากาศดี
มาผูกเชือกพอดี
เพราะว่าที่สอนกับช่องวัดใหม่ก็จะมาไลฟ์สดบอกบุญนะครับก็จะเป็น
อากาศบ่ร้อนเนาะค่ะก็ เย็นดีอยู่เมื่อนี้ ได้ได้มาไล่สด
รับนี้
ให้ได้กราบได้ไหว้หลวงปู่เนาะค่ะเพราะว่าบรรยากาศดีมื้อนี้บรรยากาศบ่ร้อน
ไลน์นะครับอาจจะเป็น add ไลน์นะครับผม
สำหรับผู้ใดที่เดินทางมามาขอพรหลวงปู่หลายๆคนก็คงสิสุขสมหวัง อยู่เนาะค่ะผู้ใดบ่ทันได้เดินทางมากราบไหว้ ก็อธิษฐานไว้เนาะค่ะอธิษฐานไว้ให้มีสุข ที่ได้เดินทาง มากราบไหว้หลวงปู่ ค่ะ เดี๋ยวก็สิพาเขาไป
นะครับ
กราบท่านพระอาจารย์เนาะค่ะ
ก็
สักครู่เดี๋ยวสิไป
บรรยากาศภายในวัดนะครับ
ขอความเมตตาท่านพระอาจารย์แสดงธรรมะในมื้อนี้ ช่วงท้ายๆคงสิเป็นปริศนาธรรมนำโชคเนาะค่ะ
เอาใหม่นะครับผมเมื่อวานนี้ใครตามหาหน่อยก็
ตัวเลข สำหรับ ปล่อยต่องวดเนาะค่ะแม่น้องเมย์บ่ได้ไล่น้ำเพิ่นมื้อนั้นเขาไปเบิ่งช่องทิศสอนกับช่องวัดไม้เด้อเพราะว่าแม่น้องเมย์บ่ได้ปล่อยมื้อนั้น
รับ จากหลวงปู่แล้วเดี๋ยวพี่สอนก็จะ
แม่น้องเมย์ ติดภาระมื้อนั้นเลยบ่ได้
เลขตัวเลขนี่บ่
ไล่น้ำเพิ่น
ไป
แปดสองหนึ่งกับหนึ่งเก้า
อ๋อสำหรับรัฐบาลต่องวดเนาะค่ะแปดสองหนึ่งกับหนึ่งเก้า แม่นบ่ทิศสอน
ใช่ครับแปดสองหนึ่งครับ
อ่ารัฐบาลต่องวดเด้อค่ะแม่น้องเมย์ไม่ได้ไลฟ์วันนั้นแปดสองหนึ่งกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แปดสองหนึ่งกับหนึ่งเก้าสำหรับรัฐบาลต่องวด
ท่านใดที่ เห็นนะครับ
หรือว่าตัวเลขรัฐบาลต่องวดตรงกับ ปริศนาธรรมในงวดนี้ก็
ก่อนนะครับไปสด
เด่นได้เลยนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ แม่น้องเมย์ขอสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามา
สนับสนุนรัฐบาล
นะครับ
อันนี้ก็บอกบุญไปก่อนเนาะค่ะในช่วงนี้สำหรับผู้ที่โอนรวมบุญมา อ่า ท่านกาสีไปซื้อแผ่นเนาะค่ะ แผ่นหลังคาเพื่อมามุงกุฏิให้พระอาจารย์เนาะค่ะ กุฏิเก่าท่านมันกระรั่วก็เป็นอิหยังล่ะ เป็น เป็นหญ้าคาเนาะค่ะ ภาษาอีสานเพิ่นก็เอิ้นเพราะว่าหญ้าคากับแผ่นเนาะค่ะ มุงใส่กันไว้ มันก็หัวยามท่านเวลาฝนตกมากก็เปียกเปียกเนาะค่ะบางครั้งก็น้ำหยด พระอาจารย์เก่ากับคุเอาหยังไปห้อยไว้เนาะค่ะ ตรงน้ำไว้คือสมัยแต่กี้นะ ตั้งแต่แม่น้องเมย์เป็นเด็กน้อยยามบ้านหัวเก่ากับคุเอาหมอเนาะค่ะ มาตรง <laughs> อันนี้เห็นแล้วก็เลยสงสารท่านพระอาจารย์เนาะค่ะผู้ที่สอนกับสร้างก็เลยว่า อยากไลฟ์สดให้ เอฟ ซี อยู่ทางบ้าน ได้ร่วมบุญนำเนาะค่ะร่วมบุญซื้อแผ่นแผ่นหลังคาเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากโอนร่วมบุญก็สามารถโอนเข้าบัญชีท่านพระอาจารย์ได้เนาะค่ะ ที่หมายเลข สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เนาะค่ะ ธนาคารกรุงไทยสำหรับคุณพี่อยู่พระเดชเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาในมื้อนี้ แม่น้องเมย์ก็ขออนุโมทนาสาธุหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่โอนมาแล้ว ส่งเข้าไว้ทางไลน์ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาในมื้อนี้ก็สิไปซื้อแผ่นสันไทยเนาะค่ะ แผ่นสันไทยมามุงกุฏิให้ท่านพระอาจารย์ เพราะว่ามันยังขาดอยู่เนาะค่ะ มันบ่พอก็อาศัยแรงศรัทธาจาก เอฟ ซี จากญาติธรรม ลูกศิษย์ลูกหาลูกเพิงลูกเทียนท่านพระอาจารย์เนาะค่ะ เป็นกำลังซอยกันพละนิดละน้อยเนาะค่ะพละร้อยพละห้าสิบบาทหลายคนก็หลายได้เนาะค่ะเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์เนาะค่ะเพื่อขอพรหรือว่าไปขอ บารมีความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เนาะค่ะความเมตตาท่านพระอาจารย์ให้ท่านคิดสอน
สวัสดีครับ อันนี้เบอร์นะครับ เบอร์ธนาคารแล้วกัน
ขอเลขบัญชีหน่อยนะคะ เดี๋ยวเผื่อเพิ่นเขามาที่หลังเพิ่นอยากโอนร่วมบุญเนาะค่ะ
เอาบอกบุญก่อนนะครับก่อนที่ เราจะ
หรือว่าผู้อยากได้ตัวเลขเนาะค่ะ โชครายวันเมื่อคืนนี่ก็เข้าสองรอบเนาะค่ะ เข้าสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ในเมื่อคืนเข้ารอบพิเศษกับปกตินะคะ หมายเลขบัญชีที่อยากโอนร่วมบุญนะคะ
รอบวี ไอพี ไม่ใช่รอบปกติ
เออ ปกติ วี ไอ พี กับพิเศษเนาะเมื่อคืน
รอบพิเศษเก้าศูนย์สอง
สี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สามารถโอนร่วมบุญได้นะคะซื้อแผ่น หลังคามุงกุฏิหรือว่าใคร ร่วมบุญแล้วก็ส่งสลิปไปทาง ไอ ดี ไลน์ที่สองอันอยู่ข้างล่างเลย
เล่นเล่นรูดดีกว่า
ไป
เอาละครับเดี๋ยวที่สอนก็จะ
เดี๋ยวแม่น้องเมย์สิพาเขาไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์นะคะเพื่อ
กราบนมัสการนะครับผมแล้วก็ฟังธรรมะจากท่าน
ขอความเมตตาท่านพระอาจารย์พระอาจารย์แสดงธรรมะในมื้อนี้นะคะ
ใช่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 
โอ้คนสวนคักแต่ว่า
มันมีว่างมอง มันมีแนวว่างของ
นะคะบรรยากาศดีมื้อนี้ร่มรื่นต้นไม้กำลังงามเขียวขจี
บรรยากาศวันนี้นะครับน่าจะโชคดี
ใส่
บรรยากาศดี
กันทุกคนทุกท่านนะครับผม
ผ้าอยู่ขนาดฝนบ่ตกที่เทือนะทั้ง
วันนี้ก็ขอให้ปริศนาธรรมหรือว่าตัวเลขรายวันเข้าเด้
ไก่ทั้งไกลตก พี่น้อง ทางขอนแก่นนี่แรงนะครับ
อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่วัดใหม่ชัยชนะนะครับบูกิจเรืองธรรมของหลวงปู่พระมหาบุญทันบุญยศโต
แรงครับ
เหยียบไปเด้อกูเด้อ
อยากจะไปถ่ายน้ำกลนกัน
เดี๋ยวดูนะครับ
บรรยากาศข้าวกำลังเขียว
เดี๋ยวข้าเขาไปกราบท่านพระอาจารย์อยู่ด้านในเนาะ
แต่ว่าบ่มีน้ำนะครับแรงนะครับ
แรงบ่เนาะพี่น้องอยู่ทางไกลอยู่ทางนี้แรง
เขาอยู่ข้างวัดไปพัฒนา
เดี๋ยวให้ดูหลังคาก่อนนะครับผมพี่ยาเห็นหรือยังพี่ยา
ไปดู
พี่ยาทูบเจ็ดศูนย์เมื่อคืนนี้นะพี่ยา
หลังคาคุณพระอาจารย์นะครับ
หลังคากุด
นี่นะครับดูนะครับผมหลังคา
ว่าแม่น้องแม่คือเตี้ยแต่ว่าจะได้สิเห็น
หรือไปเปียก
นี่นะครับ
แล้วจะให้เบิ่งหลังคาเนาะค่ะที่รวมบริจาคมากก็จะได้ไปซื้อหลังคา
กุฏิ กุฏิหลังนี้นะครับ ผมมันรั่วนะครับเวลาท่าน
ไว้หลังคานะครับ
มันก็รั่วฝนตก
เพราะมันเป็นสังกะสี
ผ่านมาได้บัญชี
กับ
น้ำย่อยปอกๆเลยครับฝนตกนี่
ธนาคารกรุงไทย สี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดแปดนะครับ
แผ่น หยังก็เพิ่นหยังหญ้าค่าเนาะ
นี่นะครับผมที่ที่สอนบอกบุญ
ให้หยาค่ามุ่งหยาค่า
ไฟหญ้าค่า
เอาละครับเดี๋ยว
จะเอาไม้ไม้เฮ็ดกระเนียบไว้แม่นบ่
โอ้พระอาจารย์ยังอยู่พระอาจารย์อยู่อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระอาจารย์อยู่อยู่เนาะค่ะว่าแต่พระอาจารย์
นี่ครับเดี๋ยวพอดีไป กราบนมัสการท่าน
ทั้ง ก็ว่าเอาไม้เอาไม้กระแนบไว้เนาะค่ะแล้วก็เอาลวดมัดจังซี่ล่ะ
นี่ครับย่อยปอกๆเลยฝนตก
ไม้แนบไว้ น้ำฝนตกมากกับน้ำย่อย
อาจารย์
นะคะพื้นหลังคาก็จะเป็นแบบ
จะติดทำบุญ
อยากอายคนเหรอ
หลักฐาน ว่า
นี่นะครับกราบนมัสการพร้อมกันที่ ครับที่
โอ้
สาดน้ำ
อยากอายคน
สาดน้ำมันกับหัวหมดเลยเนาะค่ะ
อยากอายคนเนาะ
กราบพร้อมกันดิ
เดี๋ยวนะคะกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ดู
น้องเห็นเขาเป็นแต่อยากอาย
พระยาติธรรมมาเบิ่งพระจันทร์ เดี๋ยวติว่าที่สอนไล่ตัวอีกนะ หลังคา
อยากอายไทยบ้านไทยเมือง อยากอายญาติธรรม
ขามันสูง ไปเด้ขามันสูง
โอเคมานี่
มันตั้งไกลบ่ได้
ย้อนแสง มานี่ก็ได้ช่องวัดใหม่อ่า
เสียงจอดเสียง
หมดได้บ่ ขามันสูง บ่ได้
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่กุฏิ ถ้าย่อมเห็นอยากอายเขา อืม อยากอายญาติธรรม อยากอายหมู่อยู่
นี่อ่ะ
ซอยซอยตะคน ซอยตะคนหมดเลย ของเขาก็อยู่ที่ไปก่อน อาจจะคนอื่นอยู่ เอาขอ <laughs> เลื่อนพร ไปยังคณะศิษยานุศิษย์ ญาติธรรมทุกคน วันนี้ก็ช่อง YouTube ก็ได้มาไลฟ์สด ขอ อ่า ความอนุเคราะห์เมตตาจากพระอาจารย์ ในวันนี้ ก็ขอ อนุโมทนาบุญแล้วก็คณะช่อง YouTube ว่าที่สอนนอนเวทนอนวัดแม่น้องเมย์ ช่องวัดใหม่ ก็ได้มาคุยกับพระอาจารย์ว่า จะขอรับบริจาค สร้างกุฏิ ให้พระอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้ามันพออยู่ ก็อยู่ไปก่อน ช่วงนี้พระอาจารย์ก็ไม่อยากจะรบกวนคณะญาติธรรม เท่าไหร่ เพราะว่า เศรษฐกิจก็ไม่ดี การทำมาหากินก็ลำบาก โชคลาภก็ฝืดเคือง อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเราพออยู่เราก็อยู่ไป ถ้าฝนตกก็หลบเอา ฝนตกมันรั่วฝั่งโน้นเราก็มาฝั่งนี้ ออกจากฝั่งนี้เราก็ไปฝั่งโน้น ก็วนๆอยู่เนี่ย อาจารย์ก็ไม่อยากให้ช่อง YouTube มา ถ้ามาเห็นแล้วก็อยากอาย อ่า มาเห็นกุฏิแล้ว <laughs> มันน่าเวทนา
นี่ละได้แล้ว ไปไป
แต่ถ้า ร่วมสร้างพระอาจารย์ก็ไม่อยากจะให้สร้างใหญ่โตมโหฬารอะไร สร้างก็อยากจะให้สร้าง พอได้อยู่ พอได้อาศัย อันนี้มันเป็นหลังคามุงหญ้า เวลาฝนตกมา ก็รั่วไหม มันก็รั่ว แต่ญาติธรรมทุกคนที่เคยมา ถ้ามาเจอเวลาฝนตกก็คงรู้แหละ ก็คงรู้ว่าเออสภาพมันเป็นยังไง แต่ ตอนนี้ทาง ช่อง YouTube ทางคณะญาติธรรมก็ว่า อยากจะเปลี่ยนหลังคาและทำให้พระอาจารย์ใหม่ พระอาจารย์บอก ไม่ทำก็ได้มั้ง เกรงใจญาติธรรม เกรงใจคณะศิษยานุศิษย์ เพราะว่า เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี รายได้ก็ไม่ค่อยมี รัฐบาลก็ไม่มี ไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรของก็แพง อันไหนที่พออยู่ได้ ก็อยู่ไป แต่พระอาจารย์ก็เลย อยู่ไปก็ไม่อยากจะให้ช่อง YouTube มาไลฟ์สด กุฏิหรอก ถ้าญาติธรรมเห็นก็ อ่า อายแต่ว่าถ้ามีสิ่งของก็ไปแจกคนอื่นซะดีกว่า ไปช่วยคนอื่นซะดีกว่าให้คนอื่นมีความสุข ไอเราทุกข์ก็ช่างมัน อย่างน้อยก็ขอให้ ให้พระอาจารย์ส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือผู้คนได้อยู่ไป อย่างน้อยชีวิตคนเราเกิดมาก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีแค่เกิดแก่เจ็บตาย สิทธิสุดท้าย ก็คือความตายนั่นแหละ จะอยู่ดีก็ตายอยู่ไม่ดีก็ตาย จะมีก็ตายจะจนก็ตายทำไงก็ตายกันไปหมด พออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนแต่ถ้า อาญาติธรรมจะอนุเคราะห์ ตามกำลังศรัทธาคนละเก้าบาทสิบบาท ก็ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ทำเฉพาะ กำลังที่เราทำได้ทำเฉพาะกำลังที่เราทำไหว หรือว่า หรือว่ามันจะรั่ว มันจะไม่ดี มันจะ หนาว พระอาจารย์ก็พอทนได้หรอกลำบากกว่านี้พระอาจารย์ก็เคยทนมาอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดง ทุกข์ทรมานก็เคยทรมานมาแล้วลำบากมาแล้ว ตรงนี้ก็ขออนุโมทนาบุญไป แต่เที่ยวนี้ เรื่องโชคลาภก็ ฝันหวานก็ คงจะฝันหวานวันที่หนึ่ง แต่ฝันหวานว่าหนาสิแม่นหรอกบ่ค่อยได้นอน หลังข้าวหัว หลังข้าวหัวนอนบ่หลับก็อยากให้ซื้อเลข มันบ่แม่นดอกเจ้านี่ อาจารย์บ่ค่อยได้นอน มันฝนรั่วหลังคารั่ว ไม่ค่อยได้นอนนอนไม่หลับเริ่มบ่อยากให้ เสี่ยงโชคเพราะมันเลย อันใดพักผ่อนมันก็แม่น อันบ่ได้นอนมันก็บ่ค่อยแม่น ฝนตกหลังคาหัวสิบ่แม่นหรอกบ่อยากให้เรียนพุ่นละ บ่อยากให้เสี่ยงโชค ให้มีหลังคาดีๆจังค่อยซื้อ จังค่อยเรียน ย่ามันบ่แม่นมันบ่ได้นอน อ่า อันฝนตกมื้อแลงนี่ได้นอนบ่บุ้มฟ้ามืด อ่ามั่วมาแล้ว อ่ายังไงพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญ คณะญาติธรรมทุกคนที่ได้ มีเจตนารมณ์ที่ดี คิดจะสร้างกุฏิ หรือเปลี่ยนหลังคาให้พระอาจารย์ในครั้งนี้พระอาจารย์ก็ขอ แห่งอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย แห่งคุณพระพุทธแห่งคุณพระธรรม แห่งคุณพระสงฆ์ และบุญญาบารมีพระเดชพระคุณพระครูพิสารคณานุกิจ หลวงปู่พระมหาบุญทันปุญญาทัตโต และเจ้าที่เจ้าภูมิที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอพวกท่านทั้งหลายจงดลบันดาล ให้คณะศิษยานุศิษย์ ญาติธรรมทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาเงินก็ขอให้ได้เงินปรารถนาทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้ญาติธรรมทุกคนโชคดีมีชัย ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ทุกคนได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ทุกคนอยู่ดีกินดี มีความสุขตลอดไป ขอให้ทุกคนมีบ้านหลังใหม่ๆ มีรถใหม่ๆ มีเงินใบใหม่ๆ มีสิ่งของใหม่ๆ มีทรัพย์สินเงินทอง มีแต่ความสุขกาย มีแต่ความสุขใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวตันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธ
พ่อว่าใครได้จานแพ้อากาศ
ุ
บ่ได้นอนจะซื้อหลายเด้อเลยอะ บ่ได้นอนบ่แม่นดอก <laughs> ถ้าลบตะน้ำบดคือเบิดขึ้นนี่
อ่า
เอา ปริศนาธรรม ถ้าไม่จะซื้อหลายบ่ได้นอน มันถ้าจะผลหัว
ลาท่านอาจารย์นะครับผม
นะคะกราบ
นะ
พา
ลาพระอาจารย์นะคะเดี๋ยว
ขึ้นไปเที่ยวชม
มันโชคดี
ศาลา
โชคดีจังค่อยเฮ็ด เด้ออดเอาได้กี่หรอก ฝนตกอีกบ่กี่เดือนก็เช้าเบิดหน้าฝนน่ะ นอนเปียกน้ำไปก่อน เปียกน้ำไปก่อนเปียกน้ำไปก่อน
ทางนี้ครับ นี่นะครับผม นี่นะครับหลังคา
ที่เห็นเป็นกระดาษนะคะ ที่เน็บอยู่ในซอกหลังคานั่นเอาเน็บฝนฝนหัวมากก็หากระดาษปิดไว้นะคะ อยู่ในซอกซอยท่านพระอาจารย์ได้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่มีกำลัง ก็ท่านได้ มีกำลังก็อธิษฐานไว้ ให้มีโชคก็สิ ร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์ ซื้อแผ่นหลังคามุงเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้เนาะค่ะก็อยู่นำพระอาจารย์อยู่แต่ก็บ่รู้ว่าฝนหัวอาจารย์มื้อนั้น มื้อนั้นพากันมานั่งกับท่านพระอาจารย์นะคะมากราบไหว้ท่านพระอาจารย์ถามว่าเอ้าพระอาจารย์ฝนคือหัวคักแท้พระอาจารย์ว่าก็มันก็หัวจังซี่ตัวซั่น <laughs> ลูกศิษย์แล้วก็บ่รู้เนาะค่ะว่ากุฏิหม่องที่ท่านพักอยู่ฝนหัว ถามท่านพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ว่ามันก็หัวจังซี่ล่ะฝนว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเอ้า เฮาก็บ่ได้เบิ่งจักเที่ยว่ากุฏิท่านเป็นแบบไหนเนาะค่ะ ท่านหม่องท่านพระอาจารย์ท่านบ่มักอยู่แบบ เป็นห้องเป็นหยังดีๆเนาะค่ะท่านมักแบบนั้นท่านอยู่แบบธรรมทะ ท่านว่าท่านอยู่ห้องดีหลายนอนบ่หลับท่านว่า ท่านก็มักอยู่จั่งซั่นพระอาจารย์ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปกราบนมัสการด้านบนก่อนเนาะค่ะมื้อนี้บ่ต้องฟ้าวเพราะว่า เลขออก วันที่หนึ่งพุ่นเนาะค่ะมื้อนี้แต่วันที่ยี่สิบเก้า ใจเย็นๆเดี๋ยวสิพา ขึ้นไปเอาตัวเลขนะคะตัวเลข สำหรับผู้อยู่ทางบ้านบ่ท่านได้เคยเดินทางมาเนาะค่ะกับภาพบรรยากาศวัด เขามานี่บ่อืดหม่องกราบไหว้เนาะค่ะ ตั้งแต่ทางเขา สำหรับผู้ลางคนก็เพิ่นเคยมาแล้วเนาะค่ะแต่ผู้ลางคนบ่เคยมาฟังทางนี้ก็เป็น พ่อปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ คือว่า มาฟังนี่ก็จะเป็นเจดีย์หลวงปู่เนาะค่ะ ทางเขาก็จะเป็น พระพรหมนะคะ
วันที่หนึ่งก็เจอกันนะครับผม
เดี๋ยวแม่น้องเมย์พาเอาไปเบิ่ง เอามาเถอะ
เช่นเคยนะครับผม
ให้สอน
ผมจะติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับให้ผู้สอนวัดด้วยนะครับผม ใครอยากจะได้โชครายวันก็สามารถ add ไลน์
เดี๋ยวก็ดูตัวเลขนะคะตัวเลข
ใครที่ร่วมบุญ ก็สามารถ
เป็น
ก็
ฮะ
สามารถขอไลน์ได้นะครับผม
เดี๋ยวตาพันได้ไลฟ์สดแล้ว ไลฟ์สดอยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะแม่แม่น้องแม่ก็จะไปเบิ่ง ตัวเลขนะคะตัวเลข ในมื้อนี้ที่ท่านพระอาจารย์ เมตตานะคะ ก็ขอให้โศกๆเด้อสิได้มีปัจจัยร่วมทำบุญนำกันนะคะแม่น้องเมย์ก็จะเป็นสะพานบุญให้ มีเรื่องดีๆก็สิแจ้งทางไลฟ์สดก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อให้กำลังแรงใจนะคะ ขอ หาหลวงปู่นะคะธรรมจักร นี่แหละท่านพระอาจารย์ เมตตา ตัวไหนแน่นะคะในงวดนี้ ท่านพระอาจารย์ก็ได้เขียนว่า ขอเชิญศิษย์ ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ร่วมบริจาคก่อสร้างกุฏิพักสงฆ์ ถวายท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโนนะคะ จะไม่น้องไม่ใส่เบิ่งเนาะ จะว่ามือจะว่าแกง นะคะ แกงบ่เนาะ ได้กลางแกงแล้วค่ะมันก็สิเป็นหมืดๆแน่ นะคะหรือว่าผู้ใดอยากโอนรวมบุญก็สามารถโอนผ่านธนาคารกรุงไทย สี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้พระอาจารย์ให้เสาห้าเนาะค่ะ เสาห้า ขนาดหกคูณสามรวม สิบแปดตารางเมตรอ่า นะคะหกคูณสาม รวมกันแล้วได้สิบแปดตารางเมตรนะคะ รวมกันแล้วได้สิบแปดตารางเมตรแคปไว้ได้ค่ะเสาห้า เอาไปไว้เปรียบเทียบกับฝันหวานท่านอาจารย์นะคะวันที่หนึ่ง แคปไว้เด้อ เอฟ ซี หรือว่าใครที่ร่วมโอน โอนรวมบุญแล้วก็สามารถอนุโมทนาผ่าน ไอ ดี ไลน์ได้นะคะส่งสลิปไปทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสองห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเก้าห้า ศูนย์หกห้าสองสองห้าเก้าเก้าเจ็ดสองนะคะ ศูนย์แปดหกศูนย์หกสองศูนย์สามสี่สองนะคะสำหรับ ไอ ดี ไลน์ผู้ใดอยากได้ ตัวเลข นำโชค โชครายวันหรือว่า โชค รัฐบาลเนาะค่ะก็ add ไลน์ไว้เพื่อมีตัวเลขดีๆก็ที่ส่งให้ทาง ไอ ดีไลน์สำหรับปริศนาธรรมวันนี้เสาห้าเนาะค่ะเสาห้างวดนี้ เอานะคะคือสิแคปไว้หมดเลยเนาะค่ะแม่น้องเมย์ก็ขออนุโมทนาขอขอบบุญขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตาม รับชมให้กำลังแรงใจในมื้อนี้ สำหรับผู้ที่เขามาหลังกะ สามารถเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะ มันเหมือนเนาะค่ะเมื่อกี้ เสาห้าขนาด หกคูณสาม รวมสิบแปดตารางเมตร เสาห้านะคะ เสาห้าแคปไว้เด้อแต่อย่าลืมนะคะ วันที่หนึ่งพบเจอกันใหม่อีกเดี๋ยวแม่น้องเมย์สิไลฟ์สดให้ได้รับชมอีกก็คือวันที่หนึ่งเนาะค่ะออกมาให้กำลังแรงใจสำหรับมื้อนี้แม่น้องเมย์ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังแรงใจในมื้อนี้ ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี โศกโศกมันหมานสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สิขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เนาะคะพบเจอกันใหม่ในวันที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ